สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ KAIJU หมายเลข8ร่างคลังเพลิงร่างคลั่งเพลิง <laughs> ประกายแสง NuTTy นะครับผม นี่ฮะ Scorching Variant KAIJU No. 8 ร่างไฟ นี่ยังกับไปตกภูเขาไฟมา ตอนนี้มีทั้งหมด 15,040 เพชร 15,040 เพชรกับตั๋ว pick up อีก 38 นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สุ่มอะไรมาเลย ดองอย่างเดียวนะครับผม ตู้ต่างๆ ตู้สแกนนี่ก็ยังไม่ได้สุ่มนะ เพราะว่าผมรอ KAIJU ร่างนี้อยู่ ซึ่งวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับผม วันนี้มาจัดหนักจัดเต็มกันจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Seven Knights Rebirth เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน
อ่ะ วาเลนไทน์ทั้งทีจะเกลือหรือยังไง
พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น
มา อันนี้เดี๋ยว ยังไงดีสุ่มเลยแล้วกันจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะแต่ว่าผมจะสุ่มให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมตัดตอนปั้นไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอธิบาย skill อีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันก่อน ไปเลย10ตัวแรก มาแล้วนี้น้องอามาอยู่ในสายเลยนะผู้ที่แปล skill แต่รอน้องเดี๋ยวเอา
Yes
skill ให้
อยู่ค่ะ เดี๋ยว skill ให้เอาทีเดียวเอาทีเดียว
ปังปังปังทีเดียวทีเดียวเดี๋ยวให้น้องมาอธิบายเรื่อง skill ด้วยเดี๋ยวสุ่มอันนี้เสร็จเดี๋ยวไปปั้นก่อน
อืม
ถ้าใครอยากดูปั้นก็มาดูไลฟ์สดแล้วกันแต่ตัวนี้มันใส่พวก ใส่อุปกรณ์ไม่ได้ใส่ ไอ้นี่ไม่ได้เนาะ อาวุธไม่ได้นะครับก็
ข้อดีของ KAIJU คือใช้ต้นเกมดีเสมอ
ใช่
แต่ข้อเสียคือจะเป็นตัวละครที่ตก meta เร็วที่สุดเสมอแค่นั้น
<laughs> ตัวนี้คร่าวๆเลยคือทำ speed กับ ตีแรงตีเร็วอ่ะง่ายตีแรงตีเร็วเราเกลือไปแล้ว2แปลว่าครั้งหน้าต้องมาแล้วล่ะครั้งนี้ต้องมาแล้วล่ะสีทองอลามแท้อะไรตะลึง
อืม
กระพริบ นั่นแหละครับ เฮ้ยอย่าบอกนะใช้แค่ตั๋วถ้าเกิดผมได้ไวผมจะไปสุ่มซาแกนต่อนะ เอาตัวหนึ่งมาก่อน
อืม
เอาซาแกนเก็บไว้
เออแต่สแกนอะยอมรับว่าสแกนดีมาก
ซาแกนดีมีแต่คนบอกว่าดี มาลุ้นกันแต่
ของดีเลยล่ะ
KAIJU อ่ะข้อดีของตู้ KAIJU คืออะไรรู้ป่ะมันไม่ต้องลุ้นอาวุธเว้ย คือถ้าตัวมาก็คือตัวมันมาเลย
มันไม่มีอาวุธที่สูง
<laughs> มันไม่มีอาวุธ มาเฮ้ยตัวป่ะ
KAIJU นี่คือความเหมาะกับชีวิตมาก
KAIJU โอ้โห เฮ้ยแล้ว
อิซาโอะกระแทก
พ่อร่างแรกด้วย พ่อคิดคุณรู้ร่างแรกด้วยนะไอ้แก่
หนูเห็นบ่อยมากเลยกับการที่แบบ
อะไรวะเนี่ย
สุ่มอะไรไปมันไอดีพี่อ่ะมันผูกกับอิซาโอะมากเลยนะ
แต่นี่ อิซาโอะไม่เคย
แต่ดูดวงดี
ขอมันเลยได้ตลอดอ่ะต่อไปใช้เพชรแล้วครับ มา
เหมือน feel เดียวกับหนูที่สุ่มเรโน่อะพี่
ตั้มตั้มตั้ม
เรโน่หนูมีหนึ่งตัว เริ่มเกมหนูมีเรโน่อยู่ตัวเดียวอะทุกวันเนี้ยเรโน่หนูมัน งอกธรรมชาติมาจนตอนนี้มันดาวหกแล้วพี่
<laughs> ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นโอ้ยอาวุธว่ะ หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้น เอ้ยอาวุธ
งอกธรรมชาติ
งอกธรรมชาติของจริงบางคนก็เป็นร้านค้าอาวุธโอเคได้อาวุธครับก็อาวุธนี้ผมก็หาอยู่นะ4 ดาว โคตะ มาอีกตัวหนึ่งมาเป็น4 ดาว โอเค อีกตัวหนึ่งไปไม่มาว่ะ จบมายังไงก็ได้อะคลิปนี้ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าผมมีเมโดอยู่เมโดที่ดองจากครั้งที่แล้ว ฮึบโอ้โหเงียบกริบ บัมแม่บัม บัมบัม100 โลได้มา5 ตัวครับฮะ จริงเหรอ มีการันตีแลกไคจูได้นะแต่กลัวคิดคุณรู้สูตรมาไวจริง
อ่ะมีจริง เก็บไว้เก็บไว้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวรอตู้หน้าได้
เราเก็บไว้ ใช่เพราะว่ามีเซตใหม่มาด้วย
ยังไงเดี๋ยวมันจะเหลือเวลา7 วันหลังตู้ออกไปแล้ว
มีเซตใหม่มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไคจูตัวนี้ใส่เซต อาวุธใส่อุปกรณ์ไม่ได้ แต่ชุดมันอะ
ใส่อุปกรณ์ไม่ได้เท่ากับว่ามันคือเซ็ตของใคร
เซตของใครสักคนหนึ่งแหละ
คุณหรอ
อนาคตแน่นอน เฮ้ยอาวุธอีกแล้วว่ะร้านค้าอาวุธแล้วเนี่ย
อืมปกติดีพี่
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ดาบคริสต์มาส มาได้ไงวะเนี่ยเอาเรื่องโอเคได้อย่างน้อยก็ได้อัพซีเพิ่ม ไปต่อครับ
มันไม่ภูมิใจ
12,000 บี้ ปึ๊บ สีทองหน่อยตั้มไปตั้มไป ตึ้งโอ้โหเกลือข้ามเลย
เห็นแววเกลือ
เฮ้ย10,000 เพชร
อืม
เอาหน่อย
ช่วงนี้มีอะไรให้ทำใน KAIJU เยอะแยะนะอย่าลืมไปลงคอนเทนต์กันนะทุกคนที่เล่น
ไคจูลัช
มันแจก30,000อ่ะ
30,000บี้เหรอ ไอ้สามเรียกว่าบี้เฉย 30,000 เพชร
30,000 เพชรอะทั้งแพ็ค
<laughs> เรียกว่าบี้30,000 เพชร
ไม่เป็นไรพี่หนูก็หลงเรียกมันว่าบี้บ่อย
<laughs> เฮ้ยได้คาฟก้ามาสวยต่อครับ โอ้โหเราจะหมดแล้วว่ะที่ดองไว้เฮ้ยเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เฮ้ยเขา100 โลได้มา5 ตัวผม100 โลไม่มีสักตัวเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยจะหมดแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อย ถ้าได้มาสัก2ขัด2นี่หรือขัด4ก็ดีหรอกเอ้ยมาว่ะกระพริบตอนสุดท้ายว่ะ แต่ถ้าขัด0ก็
กับ
สบายสบายอยู่ สบายได้ขัด0มาก็โอเคแล้ว ตึกตึกตึก
เพราะตัวเดียวอ่ะไอจูปกติมันก็เอาตัวเดียวอยู่แล้ว
ตึก
โปรดอย่าใจร้ายกันเลย
เฮ้ยขอร้องละมาเหอะมาทีเถอะ จะได้ไปสุ่มโอ้โห อาวุธ <laughs> อะไรอ่ะขวานคิโครุ
ร้านค้าอาวุธ
เฮ้ยขวานสีเขียวไม่เคยเห็นว่ะหรือว่ามันขวานแรกวะ
ขวานคิคุรุอีกร่างหนึ่งค่ะขวานคิคุรุร่าง
ขวานแรก
อีกร่างหนึ่งที่ใช้ ไม่ของโฮชินะสิอันนี้ของโฮชินะ
อ๋อของโฮชินะอ๋อโอเคขวานโฮชินะ โอเค
อืม
<laughs> ไม่มีตัว ไม่ได้สุ่มไป
ไม่
ต่อ
ไม่เป็นไรค่ะโฮชินะมันหลุดออกมาได้เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมาสักวันหนึ่ง
ปังปังปิงเฮ้ยอะไรอ่ะ โคตรเกลือ <laughs> เอาละเหลือ 4,500
ดูไปทางที่พี่เกลือดีนะ
เออเกลือดีว่ะ
ดูไปทางที่พี่เกลือดิ
เฮ้ยโคตรเกลือเลย ดีครับพี่นัทสแกนผมยังไม่ออกเลย KAIJU มาต่อหมุนไม่ทันเออพี่นี่รอสุ่ม KAIJU อย่างเดียวเลย
เปิดใส่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่สุ่ม KAIJU ก่อนถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วสุ่มไซแกนก่อน วางแผนประมาณนี้
เออโอเค เกลือดเค็มมากครับ <laughs> เฮ้ยเอาหน่อยโห อะไรวะ เฮ้ย กิ้งหน่อยดิ
พี่เอาดวงตัวเองไปใช้กับอะไรวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโลสุดท้ายแล้วเนี่ย โลสุดท้ายแล้วเนี่ย เฮ้ยเวอร์เวอร์สุ่มไป10 โลไม่มีมาเลยว่ะ เฮ้ยเอาหน่อย กดไลค์กันหน่อย กดไลค์กดไลค์กันหน่อย ปึ้งปึ้ง เออมาโผล่มาตัวสุดท้ายวะเนี่ย
ตรงไหนสังคม
เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย
ตัวสุดท้ายแบบรีดไถจนวินาทีสุดท้ายเงี้ยหรอ
การันตี <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ4 ดาวลองหัวหน้ากับ KAIJU ล่างดินผมจะ C6 ตามนารุมิแล้วเนี่ยออกบ่อยจัดอ่ะฮะ เฮ้ยเอาหน่อย
อืมเหมือนกัน
โอ้โหอาวุธ
โฮชินะโฮชินะทางนี้ก็6 ดาวไปแล้วเรียบร้อย
อะไรวะอาวุธนารุมิอีกแล้ว
พี่แม่งได้แต่อาวุธ
ไอ้เชี่ยอาวุธนารุมิมาเออแต่ก็ ถือว่าไม่เกลืออันเนี้ยแต่ว่า เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เชี่ยต้องแลกว่ะ ต้องแลกว่ะทุกคนโอ้โห15,000บี้จู ฮะแลกก็แลกโอ้โหนึกว่าจะได้ไคจูในตู้
มันเหลือ พี่อยู่แบบ
ฮะ
พี่แลกไอ้ผลึกสีชมพูหรือยังที่เป็นตัวกาชาพี่แลกยัง
อ๋อยัง
แลกแล้ว
เอ้ยแลกไปแล้ว
แลกแล้วใช่ไหม
อ๋อมันเพิ่งอัปเดตแต่ว่ามันในนี่ไปละมีอะไรอีก หรือเปล่า
มันกดได้อีก8 โลอ่ะพี่ลองกด8 โลดูไหม เผื่อ
8 โลเหรอทีละโลเหรอ
เผื่อใช้ได้อืม
ก็ได้
มันกด8 โลพร้อมกันได้แล้วพี่ทุกวันนี้
ลองดูดิ เนี่ยเหรอกดยังไงอะ กดอย่างนี้เหรอ
เออกดหนึ่งกดที่เดียวกับ1 โลพี่
อ๋อแล้วก็ลากไป
นะแล้วก็รูด
แล้วเรากดทีละโลไหม
ใช่
<laughs> อ่ะลูดไปเลยลูดไปเลย อ่ะ8 โลครั้งสุดท้าย
สาร
เออดีนะ อ่ะไม่เตือนก่อน สวัสดีครับสมพงษ์ เฮ้ยมาว่ะ ต้องมาแล้วเออตัวละคร
มาเออได้
เฮ้ยก็อาวุธว่ะ เฮ้ยโฮชินะมาบ่อยจัด
อาวุธโฮชินะที่ขัดลานกันไปแล้วทุกคน
ขัดล้าน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอหน่อย มา
อืม
หน่อย มาหน่อยขอร้องโอ้โห
ระหว่างนี้
บอมีเดอร์
ส่งแปะ skill ให้พี่ก่อนก็ได้มา
เออ งั้นก็ แลกมาเลยโอ้ไม่น่าเชื่อ แรกละเกมอะไรพี่ KAIJU NO.8 ครับ เรียบร้อยโอ้ฮ่าโอ้ฮ่าอย่างเท่
ไคจูนก
เท่จัด เฮ้ยแคปหน้าจอ
เชื่อโคตรเท่แต่โคตรเกลีย
โคตรเท่แต่โคตรเกลือ ส่ง skill มายังเดี๋ยวไปปั้นก่อน
ส่งไปแล้วหนูส่งไปแล้วเมื่อกี้
อ้าวส่งแล้วเหรอ ส่งแล้วส่งที่ไหนวะ
ใช่ เดี๋ยวหนูเป็นคนอธิบายอยู่ดีก็ได้หนูส่งให้พี่อยู่ใน Discord เลยพี่
ใน Discord
เหมือนที่ปกติหนูส่งให้พี่ตลอดอะ
แชทเหรอ แชทไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ส่วนตัว หนูส่งมา
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่แชร์จอแป๊บ
อืม
แล้วจอมันให้ดูยังไงวะ
ค่ะ
กำ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวขอWindows Cap
ครั้งนี้ ครั้งนี้มันจะยังไม่มีกลุ่มดาวนะจ๊ะ มันยังไม่มีกลุ่มดาวเพราะว่า
เออ
ข้าน้อยเพิ่งตื่นจากห้วงนิทรา
นี่ skill มาละ มีแค่สองหน้าใช่ไหม โอเค
มีสองหน้าค่ะเพราะว่าไอ้นั่นหนูยังไม่ได้ทำ
อ่ะ มา
หนูยังไม่ได้ทำไอ้กลุ่มดาวเดี๋ยวกลุ่มดาวหนูไปสดก็ได้
เริ่มเลย ไม่เป็นไร skill แรก สร้างความเสียหายหมัด อ่ะแค่นี้
หมัดก็คือปกติเลย พี่เปิดหน้า KAIJU มาก็ได้แล้วกด skill ดูหนูพูดเองก็ได้
อ๋อโอเค เพราะว่าอามาอยู่ใน Discord ไม่เห็น ว่าพี่เปิดอะไรอยู่อ่ะนี่ skill
อืม
แรก
อ่ะโจมตีปกตินะคะให้พลังงาน60แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นหมัดเอาไปลดเกราะได้ตามปกติเลยอันนี้ปกติ
หมัด skill สอง
แล้วก็ skill สองให้ ulti 90หน่วยอย่างแรกเลยนะมัน buff cri damage ตัวเอง
อืม
ก็ปกติ KAIJU เนี่ยมันใส่อุปกรณ์ไม่ได้มันก็จะมี buff cri rate buff อะไรของมันเต็มไปหมดทั่วตัว
อ่าใช่
ตัวสร้างความเสียหาย110เท่าไหร่วะแบบนะสติไม่พอ
17 อันนี้ 17
เลเวลหนึ่งมันสูงสุดน่าจะ180ประมาณนั้น
เออ
180บวกกับ54มันจะช่วงอยู่ช่วงประมาณ200 200ถึง300เนี่ยแหละ
เดี๋ยวอัพเต็มเดี๋ยวเต็มให้ดูโอเค เป็น damage ไฟด้วย
อืม เป็น damage ไฟเอาไปลดเกราะได้ซึ่งช่วงนี้มอนมีแต่ธาตุไฟ แรงไฟทั้งหน้าเลย
เออไฟทางหน้าเลย อันนี้ ulti
ulti ใช้300เกต ulti ตามปกตินะแล้วก็ มันจะสร้างความเสียหายแล้วก็บวกความเร็วให้กับ KAIJU ด้วยเพราะฉะนั้น
บวก speed ด้วย
skill นี้อัพเต็ม
skill นี้อัพเต็มได้เลยโอเคมันบวก
skill นี้อัพเต็ม
speed ด้วยนะครับ ก็คือมันเน้นเร็วเร็วและแรงอ่ะ
speed
<laughs> แล้วก็ damage ไฟ อันนี้ follow โอ้
อืม
follow มีโอกาสติดไฟด้วยเหรอโอ้
follow up เนี่ย
อืม
follow มี damage ไฟปกติซึ่งอันนี้ดีอันนี้ดี
อืม อันนี้ดีอันนี้ดีเอออันนี้ดี passive โอ้ passive ยาวชิบหาย
อ่ะ passive เนี่ย passive โคตรยาวเลยพี่หนูนั่งอ่านแล้วหนูนั่งยมแบบนั่งยมถ้าแปล passive เสร็จหนูก็ไปนอนนะพี่
เออ
หนูเหนื่อย อ่ะตัวละครเนี่ย
passive
passive แรกเลยนะคือใส่อาวุธไม่ได้ ปกติของไคจู
ใส่อาวุธไม่ได้
ก่อนจะ ซึ่งก่อนจะใช้ ulti เนี่ยจะ buff พลังโจมตีให้ตัวเอง เองและ <coughs> เจ็บคอ หลังจากพันธมิตรใช้ท่าไม้ตายแล้วเนี่ยจะให้เอฟเฟกต์
อ่ะ
เป็น stack กับไคจูหมายเลข8สูงสุดที่3 stack ซึ่ง ทุกครั้งที่ได้ stack มาเนี่ยมันจะเพิ่มเกจ ulti ให้ก็คือเอามาเร่ง
อืม
ulti ได้
อืมทุกครั้งที่เพื่อน ไอ้นี่
ใช่
โอเค
แล้วก็มันจะมี buff โจมตีตัวเองอีกแล้วซึ่ง buff เนี่ยมัน stack ไปได้สูงสุด6 stack
อืม
แต่ก็โดยรวมแล้วไคจูเนี่ยตัวละครมันจะมี ATK สูงสุดในเกมตอนเนี้ย
โอ
เพราะว่าทั้งตัวแม่ง
้
buff ATK เยอะมาก
โอ้
พี่ไปดูตรงไอ้นั่น ทักไอ้พรสวรรค์
อันนี้ป่ะ
เนี่ยมันมี buff ATK 2 โหลดอะพี่
อ่ะเดี๋ยวนะ เลเวล40อ่ะเพิ่ม ATK นะ
เพิ่ม ATK 32อะ
อันนี้ เพิ่ม ATK 32 speed 20 cri rate 24 <laughs> โคตรเวอร์
คิดไม่ออกนึกถึง คิดง่ายๆนะครับทุกคนไอเนี่ยมันคืออุปกรณ์ไอเนี่ยมันคือเท่าอุปกรณ์อะหาตามปกติเลย
เออแทนอุปกรณ์อ่ะก็คือต้องทำเลเวลเต็มแหละเออ เลเวล 60
เพราะฉะนั้นไคจูเนี่ยตัวอื่นอาจจะแอบอัพเวลน้อยได้แต่อันนี้กราบไหว้แล้วก็อัพเต็มแล้ว
บังคับ บังคับเวลเต็ม เวลที่60บวก ATK ไปอีก46 cri damage อีก 36อ๋อหลังใช้ ulti
46หลังใช้ ulti กี่ damage อีก
อ๋อ after หลังใช้ ulti อ่ะพวก cri damage ไป2 36% 2 turn ต่อมาเลเวล 80อะไรวะเนี่ย
ใช่ 80เนี่ยวุ่นวายหน่อย80 เนี่ยคือหากมี
เออ
ATK ตั้งแต่100 1,200ขึ้นไปทุกๆ100เนี่ย มันจะเอาไปบวก cri rate 3สูงสุด27เพราะฉะนั้นเอาไอ้เมื่อกี้ที่หนูพูดโยนทิ้งไปแล้วก็จำไว้ว่าอัพ skill อัพทุกอย่างเต็ม ATK มันจะ stack เต็มพอดี
โอ
ลืมไป
โอเค สุดยอด อ่ะโอเคไอ skill ประมาณนี้เดี๋ยวไปอัพกันก่อนอัพผ่านในไลฟ์นะแล้วเดี๋ยวมาดูรีวิวกันอีกทีหนึ่ง
จริงๆมันก็คือชุดสูทที่เสกกันใส่อะไร
อ่ะ ผมอัดคลิปไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไลฟ์ไปแล้วรู้สึกว่าเนี่ยผมให้ดูคอไคจูที่ผมดองไว้ดีกว่า18อันครับไปอัพ <laughs>
เดี๋ยวใช้
อัพให้ดูเลย เลเวล10เต็ม1เลเวล10อัพเต็ม2อุ้ยอะไรไม่พอไฟไม่พอบ้าบอ จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ
เอาไปแลกได้พี่อันอื่นยังไงมันเหลือขว้างอยู่แล้วปกติสิ่งที่มันจะขาดมันจะเป็นพวกปก <laughs> พี่โถ
ก็จริง ดู นี่ ดู 155เป็นไงกด skip ไปเลยแบบ35เป็นไง ดูไว้ทุกคนวิธีดองแบบผม วิธีที่จะทำให้อัพเต็มได้สักตัวหนึ่งครับมันต้องดองครับ แล้วก็ไม่ต้องผสม
เอาจริงๆ
<laughs> จริงๆผสมดีกว่านะ
หนูเปิดแทบทุกตัวหนูเปิดแทบทุกตัวในเกมทุกวันนี้ของหนูก็เหลือปลาหัวหมาไม่ต่างจากพี่
เออจริงๆเกมนี้มันแจกของเยอะมากเลยครับพลังงานนี่ก็ ผมดองไว้เพื่อปั้นตัวหนึ่งให้มันสุดอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับเต็มหมดแล้วครับทุก skill ไหนอันนี้เพิ่มเป็น 100% อันนี้เพิ่มเป็น30 180 90โอเค
อืม
384 192บวก speed 20
ก็ยังคงเอกลักษณ์เรื่อง
140
ulti ไคจูมันเลข8แม่งจะแรงชิบหายไว้ป่วง
โอ้โหอยากลองแล้วว่ะ ไปกับเฟียนเหรอ เฟียนเฮ้ยลองด่าน14เลยดีป่าวะ
เฟียส ลองเลยก็ได้มาเดี๋ยวหนูใช้จัดเกมให้
ด่าน 14 นี่ไงบอกให้ใช้ไฟทั้งคู่เลย ไคจูตัวเดียวเลยป่ะล่ะ
อืม เออแต่สิ่งที่เป็นปัญหาในชีวิตไอดีพี่อ่ะมันคือ
ไอ้เชี่ย damage ธาตุลม
พี่อ่ะไม่ค่อยเปิดตัวเว้ย
เออ damage ธาตุลมไม่มี
ทำให้พี่อ่ะมันจะไม่มีตัวช่วยแล้วพี่ก็ไม่ได้ปั้นตัวสีดาวด้วยเออเอาจริงใส่นารุมิไปหัวไปเลย
เออ นารุมิไปหนึ่งกับนารุมิตัวนี้เหรอ เอาตัวไหนอีก
เออไม่พี่เราจะใส่นารุมิมันเป็นน้ำแข็งมันเป็นอะไรนะดาบดาบใช่ไหม
ขาดสายฟ้า เออดาบ
ดาบใส่คิคุรุไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาจริงๆใส่ตัว buff ไปเชสเตอร์แล้วกันคิดอะไรไม่ออกบอกเชสเตอร์
เชสเตอร์ คิดอะไรไม่ออกบอกเชสเตอร์อ่ะตัวนี้ขาด damage ธาตุสายฟ้าดิ แย่เลย
ซึ่ง damage ไปช้าเนี่ยก็อ่ะอันนี้ก็ชิบหายพี่ละ
<laughs> ก็ไม่ผ่านปะเฮ้ยไม่เป็นไรเราทำแค่ wave แรกให้ดู
อ่ะเราทำแค่ wave แรก wave สองปล่อยมันไปตามยถากรรม
<laughs> ปล่อยมันไปตาย
<laughs> เรามาแค่ test damage นะ
อ๋อกด clear square มีทีมแนะนำโอเคครับแต่ผมจะใช้ไคจูรีวิวผมจะรีวิวไคจูไง
ทุกวันนี้มันมีทีมแนะนำแล้วไงมันสะดวก
เออมันสะดวกขึ้น นี่ฮะโอ้โหไคจูบอกเลยกระทืบนี่โอ้โหติดคี แล้วมันมี stack ตรงนี้ด้วยเห็นปะ stack ไอ้0/6อ่ะเห็นตรงเมาส์ผมไหมเออ
ใช่มันคือ stack พิเศษ ตอนนี้คือตัวเกมมันอัปเดตมาดีขึ้นตลอดนะพวกตัวละครที่มันมี
โห
stack ให้เก็บมันก็จะบอกแล้วว่า มันต้องเก็บกี่ stack และ stack ได้มายังไง
โอเค แล้วประเด็นเลยคือมัน buff speed ให้ตัวเองด้วยนะเดี๋ยวรอดูไอ้ตรงรองเท้าเนี่ยแม่งมี speed ขึ้นมาเห็นไหม ตึ้มแล้วติดคีอยู่แล้วอ่ะ โอ้ my god อ่ะ โอ้ my god มาคิโครุ SP โอ้ยมันดึง SP ไป โอ้โหนี่ SP เหลือ
เดี๋ยวที่คนรู้ก็ได้
2 ขีด
ulti
เชเตอร์ ulti เอดิบาดิโอ
ไม่ต้องคิดมากครับ
นี่ buff เลย buff มาเต็มแบบนี้รอดูเลยครับเดี๋ยวไคจูจะหมัด ไอ้นี่มันตีหมู่ด้วยนะ กระทืบหมู่
อีสั่ง
อันตีมาแล้ว ว้าว อันตีหมู่ด้วยเหรอ
140,000 140,000โอ้
補給物資よ。
รุนแรงเวอร์
กิ้งกิ้ง อันตีหมู่ก็โกงอยู่นะ
เหมือนจะสามเป้านะเท่าที่หนูดู
อ๋อสามเป้าอ๋อสามเป้า โอเค
สามเป้าก็ดีก็ดีมากแล้วพี่
เออก็ดีนะ เฮีย
เพราะว่าถ้ามันเป็นหมู่เลยมันโดนลด
เพิ่ง ใช่เพราะว่า skill ไอ้ไม่ใช่ไคจูร่างแรกของมันมันเป็นเป้าเดี่ยวหมดเลย
โดนลดตัวคูณไปอีก
นั่นแหละข้อเสีย
มันเป็นเดี่ยวหมดแต่มันมีตัดเลือด
เออ อ่า
มันมีตัดเมื่อเลือดเหลือ50
เออใช่ใช่ อันนี้คือแบบตีหมู่เป็น damage ธาตุไฟ เน้นแรงเน้นเร็ว
守り抜く。
มา turn ที่2
อืม
เจอไอเห็ดเวน
อืม
考えがある。指示に従ってくれ。
ศัตรูทางธรรมชาติ แย่ง skill point
ตั้ม
見え。
เนี่ย4 stack แล้วเดี๋ยวรอดูตอน6 stack น่าจะได้เห็นในคลิปเนี่ยแหละ ฟาดไป
これは挨拶だ。
จิ้ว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 
デリバリーを
เอ้ดิบาเดียว
受け取ってくれ。
ฟิงโอ้โหดู buff โอ้โห buff โคตรเยอะ stack 5แล้วครับ
แบบเต็มหัว
ulti มาอีกแล้ว ulti มาเร็วอยู่นะ
เร็วค่ะเพราะว่าถ้าเพื่อนกด ulti มัน KAIJU มันก็ได้ ulti ด้วยนิดหน่อย
เพราะฉะนั้น combo กับนารุมิได้นะไอ้นารุมิร่างคริสต์มาสที่มัน ulti รัวๆ ไอ้นี่การ ulti รัวๆร่างนี้ป่ะ
ร่างที่ ulti รัวๆมันเป็น ร่างที่ ulti รัวๆมันจะเป็นร่างนี้
เออแล้วก็ combo กันได้เลย
ร่างเขียว
ร่างกระโดดเป็นจิงโจ้อะ
ใช่
โอ้กระโดดรัวๆเลย
เพราะว่านารุมิปกติก็ไม่ได้ใช้แต้มเยอะขนาดนั้นอยู่ละ
แย่ละนารุมิจะด้อง
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรชุบชีวิตได้
คือมีล็อกมีตีจุดอ่อนเหรอคะ
<laughs> มีจุดอ่อน เฮ้ยคีโครุ ulti หน่อย
มีตีจุดอ่อน
คีโครุฮิวให้หน่อย
ターゲットインサイト。
ปิ้ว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 
อยากจะถามบอลในทุกๆครั้งว่า มีตีติดจุดอ่อนเหรอ
มาละ โอเคคีโครุ อิสเต
น่าจะกด skill แล้วก็ ulti พอดี
กิ้งกิ้งอ่ะได้พอดี
必要ない。
ได้ฮิวพอดีโอเค
เข้าความคิคุรุกด skill แล้วก็เต็มหลอด
ใช่
เออแต่คิคุรุเนี่ยดีมากนะที่เขายอมปล่อยให้มันเป็นตัวหลุด rate ได้
してもらおう。
มันหลุดออกมาได้
อ๋อหลุดออกมาได้เอาสวยอ้าว stack เต็มแล้วครับดู KAIJU ตอน stack เต็มนะ
แต่ไม่มี skill นะลุงมีเอา skill ไปใช้
<laughs> นี่ไงได้ ulti ได้ ulti ต่อยเตะไปได้
ไปได้ ulti
ulti ดูดิต่อยไอ้ยิงกี่ล้านต้องเรียกว่ายิงแล้วยิงออกจากปาก
ไม่ต่อยคนแล้ว
ร่างนี้มีในการ์ตูนไหม
เออแต่
รู้ป่ะ
มีพี่มี
อ๋อเหรอยังดูไม่ถึง
มีไงตอนสู้กับอิซาโอะร่างเนี่ย
โอ้
ตอนซีซั่นหนึ่ง
โอเคมันไป wave 2แล้วงั้นเดี๋ยวตัดเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณน้องอาไมด้วยนะครับเดี๋ยว
守り通す。
ใครอยากดูเพิ่มเติมมาดูในไลฟ์ย้อนหลังเพราะว่านี้เดี๋ยวผม เอาตัวมาผ่านรัวๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
引きません。
สุ่มไหม เผื่อครั้งนี้จะได้อะไร
สุ่ม อันนี้แถมให้ท้ายคลิปเนาะ โอเคเดี๋ยวนะมันมีอะไรอีกวะ อันนี้ มี94อันนี้เดี๋ยวรอครั้งหน้าแต่เอานี้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันการันตี4 ขึ้นไป
เออ เดี๋ยวหนูต้องทำไกด์ผู้เล่นใหม่ด้วยเพราะว่าเดี๋ยววันที่20นี้นารุมิเข้า
โอ
มีนั้น้ หนูจะทำไกด์ผู้เล่นใหม่เสมอทุกครั้งที่นารุมิเข้าเพราะว่ามันตีทุกธาตุมันสะดวก
อันนี้มันจะได้8แบบการันตี4ดาวขึ้นไป ตัวละคร
อืม ไอ้ตู้เนี้ยหนูได้เชสเตอร์
เฮ้ยเอาเรื่อง
หนูได้เชสเตอร์มาสองตัว หนูได้ double เชสเตอร์ แล้วก็เลโน่หนึ่ง
ขอ เป็นคิคุรุได้ไหม <laughs> กูอยากได้คิคุรุ คิคุรุเอามาทุกทางเอามา ทุกทางเลย ให้มันครบสี่
ทุกร่างขอ
ทุกร่างเลยสี่ตัวอยู่ทีมเดียวกัน แน่อาวุธ
อาวุธ รักพี่มาก
นั่นไง
ขวานที่คุณรู้
ขวานคิคุรุ เฮียร้านค้าอาวุธ
สมพรปาก
ร้านค้าอาวุธขอตัวละคร
สองตัว
โอ้ปืน
อืม ไอดีพี่มัน feel เดียวกับหนูอะ
นารุมิอีกแล้วเห็นหน้าจนเบื่อ
ของหนูคือหนูมีปืนมีหน้าเยอะมาก
ไปต่อ skip เลยเฮ้ยได้คิโครุว่ะสมพรปากแต่กูไม่ได้อยากได้ร่างนี้
อ่ะแล้วก็คิดเป็นจริง
ฮึบ โอเค6 ครั้ง โอ้โหทำไมมันเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยตัวละครใหม่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย น่าได้มา
ๆได้จริง
<laughs> ได้จริง
สมพรปาก
<laughs> อยากได้คิโครุอีกตัวหนึ่งอ่ะที่มันใช้ดาบป่ะไอ้ที่มันใช้ slash อ่ะที่มัน
อันนั้น ยังไม่เข้าอันนั้นยังไม่เข้าถาวรค่ะเข้าต้นเดือนหน้า
อ๋อยังไม่เข้าถามว่าแต่ได้หมัดมาโอเค เฮ้ยได้โฮชินะด้วยเฮ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม
แล้วก็ได้โฮชินะที่แบบมา เออดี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 
เออดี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  เฮ้ยกด skip รู้สึกกด skip จะดีเอากดโอเคคิดเอง
อืม
<laughs> เฮ้ยเอาว่ะ
ดีไว้ครับนะเมื่อกี้
โอ้โห ต่อ กาชาการ์ดที่หน้างานอนิเมตผมยังได้การ์ดอะไรไม่อ๋อที่รีเวิร์สส่งมาให้ดูในแชทใช่ไหมเออ แล้วไอ้
หลอกหลอนมาก
รีเวิร์สเขาคุยกับแชทในพี่ในเฟซ ไปหน้างานอนิเมตมา หรือสุ่มการ์ดได้ลารุมิหลอกหลอนเฮ้ยตัวละครเป็น
อืม
เฮ้ยเอาเดี๋ยว <laughs> KAIJU มาอะไรตอนนี้วะ
แล้วประเด็นคือ KAIJU พี่เต็มแล้ว
โอ้ย
มันตลกตรงที่ KAIJU พี่มันตันแล้วนี่ไอ้
กดข้ามเลย
KAIJU มันเก้าอ่ะ
เออกวนตีนนะเนี่ย ฮึบ skip อุ้ยได้2 ตัว
double คิคุ
อุ้ย
and โฮชินะ
ขอบคุณครับ10 บาท
ไตต้อม donate 10 บาท ไลฟ์หน้าต้องขึ้นเทพสงคราม
มันดูทอง ตรงนี้มันดูออกทองดีเนาะ
God of War แล้วไหม55,555
ลายหน้าต้องขึ้นเทพสงครามได้ครับ อ่ะสุดท้ายครับ เฮ้ยกระพริบก่อนจบ กึ่งกึ่งกึ่ง
ตึงตึงตึง
เอาว่ะจะเป็นตัวอะไร
เออ ก่อนไปก็ปั้นคิคุรุร่างนั้นหน่อยก็ได้
เออจริง
ไหนๆก็ได้มาละ
แล้วให้เขามาดูไลฟ์ย้อนหลัง เดี๋ยวแบ่งให้ตัวหนึ่ง
อืม
<laughs> พี่เชียร์ทีมอะไรครับจัดแข่งสตรีมเมอร์ที่กายหงิดจัดแข่ง พี่เชียร์ทีมหมูสับอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าทีมที่ฮาฮาจริงๆก็ ทีมนนทการนะ โอเค ได้แค่นี้จบ